แกะกล่องรอรีวิวครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ซื้อมาวันนั้นนะครับ ไปงาน Rev Runner เปิดสาขาใหม่ renovate สาขาที่ Central World มานะครับ ก็ไปจัดมา สาม คู่ อันนี้เป็นคู่สุดท้าย เดี๋ยวผมหาข้อมูลนิดนึง Saucony สำหรับคู่นี้นะครับที่ ที่ตัดสินใจซื้อมาเนี่ย เพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่เลย วางขายก่อนอเมริกานะ เออ เนี่ยเลยแบบว่า เฮ้ย งั้นต้องจัดแล้วว่ะ วางขายก่อนอเมริกานะครับ อเมริกาเขาไม่ยังไม่ขายเขาขายวันที่หนึ่งมกราคมอ่ะแต่เราจัดมาแล้วอ่ะ นี่นะฮะ Saucony Ride สิบเก้า ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ มี สิบแปด วางขายอยู่ใช่ไหมนี่ สิบเก้า สิบเก้า แต่แนนดำล้วนเลย เปลี่ยนแว่นให้มันเข้ากับรองเท้าด้วย ดำล้วนมาเลยนะฮะ อ่ะ เอาที่ดันโฟมมาก่อน ที่ดันทรง พี่ โหพี่ พี่จะแน่นไปไหน อ่ะ หมุนตัว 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 ผมเห็นที่ร้านอ่ะ แล้วผมก็จับคู่นี้แล้วนะ ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมรองเท้าคู่นี้มันแบบ ฟีลลิ่งมันแบบนี่จังเลยอ่ะ คือมัน มัน เหมือน Triumph ยี่สิบสาม เลยอ่ะ จับเนื้อโฟมตรงเนี้ย เหมือนมากๆนะครับ ในความนุ่มของโฟมดูสิเพื่อน อาจจะไม่ค่อยเห็นลายดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันดำล้วนเลยอ่ะ โฟมจะดำกว่าหน้าผ้านะ ตัวโฟมเนี่ยครับดำสนิทนะครับ โฟมใช้ Power Run Plus นะครับ แต่ถ้าเป็น Triumph จะเป็น Power Run พี บี ยี่สิบสาม นะ เป็นรองเท้ากลุ่ม Daily Trainer เหมือนกันนะครับ Daily Trainer แบบตัวตัวมาตรฐานอะ ที่ผมเคยแบ่งให้เพื่อนๆฟังกันไปใช่ไหมมันจะมี Daily Trainer มันจะมีหลากหลายประเภทใช่ไหมผมจัดว่ากลุ่มนี้เนี่ย Ride สิบ ตระกูล Ride เนี่ยของ Saucony ครับเป็นมาตรฐาน Standard ราคามันจะประมาณแบบ ไม่เกิน ห้าพัน คู่นี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ สิบ ห้าพัน ทอนสิบ บาท เออ ห้าพัน ทอนสิบ บาทนะครับ โอเค ต่อ โฟมใช้ Power Run Plus นะ แล้วก็ Upper ก็เป็น Engineer Mesh ธรรมดานะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบหนานุ่มดีนะครับ เชือกรองเท้าเป็นไนลอนปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษมากเท่าไหร่นักนะครับ บุรอบข้อเท้าตรงนี้โอเคเลย อืม กลิ่นของใหม่ขายก่อนอเมริกานะ <laughs> ย้ำ ด้านข้างฝั่งอุ้งเท้าด้านด้านข้างของเท้าด้านในเขียน Saucony โลโก้เป็นเป็นไม่ใช่เป็นโลโก้เป็นเขียนตัวเขียนตัวพิมพ์นะ Saucony นะครับนี่ใหญ่ๆตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ข้างเท้าด้านนอกเป็นโลโก้ เส้นลายดีไซน์ของ Saucony นะครับ เออดูแล้วมันปรับมาให้ดีไซน์มันปรับใหม่อะเพราะว่าผมจำได้ว่ารุ่น สิบแปดอะ ดีไซน์มันไม่ได้ดูกลมๆแบบเนี้ยแต่พอมารุ่น สิบเก้า ดูปรับให้มันกลมขึ้นนะครับให้มันดู นุ่มนวลขึ้นนะ อันนี้เป็นสีดำล้วนเลยนะ โหแบบนี้สาย run club ชอบแน่นอนนะเพื่อนๆที่แบบ นะ เน้นสีดำไว้ก่อนแบบแต่งตัวครบองค์อ่ะเสื้อผ้าแว่นตาผ้าโพกหัวแว่นตาเสื้อกางเกงดำหมดนะครับรองเท้าต้องดำด้วย นะ อ่ะมาชั่งน้ำหนักกันนะครับสิบ ยู เอส เป็นยังไงบ้างเอาเดี๋ยวก่อนจะไปชั่งน้ำหนักเดี๋ยวรู้ดึง insole มาก่อนว่าดึงได้ไหมโอเคได้นะ insole ดึงออกมาได้นะครับ insole ดึงออกมาได้อ่ะมีตรงนี้ที่ไม่ใช่สีดำนะ เขียนว่าเป็น Saucony Natural นะครับ Natural เอ่อ Neutral ขอโทษที Neutral Neutral ก็เป็นเท้าปกตินะ ปกติแล้วเนี่ย ตัว insole เนี่ย ผมว่า insole น่าจะเป็นโฟมคนละตัวเท่าที่จับเพราะว่าเพราะว่า Saucony ชอบชอบทำ เอ่อโฟม insole อ่ะเป็นอีกชนิดหนึ่งใช้โฟมคนละแบบ คือใส่ใส่โฟมคือ บางรุ่น insole ก็จะเป็นแค่แผ่นบางๆธรรมดาไม่ได้มีอะไร แต่ของ Saucony เนี่ย เขาจะชอบใส่โฟมมาด้วยครับคือให้มันหนาขึ้นอ่ะมันจะดูหนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอะครับเนี่ย แล้วก็พอจับสัมผัสดูมันจะนุ่มๆนิดนึงครับ ผมจำได้เลยคือตระกูล Kinvara Kinvara ที่แบบ ใช้โฟม Power Run มั้ง แต่ ข้างในใส่ Power Run Plus อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันคือ feeling มันเปลี่ยนไปเลยนะเพราะว่าไอตัว insole นี่แหละนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวยัดกลับไปเหมือนเดิมแล้วเราจะ ลองชั่งน้ำหนักคู่นี้กันดูนะครับว่า Ride สิบเก้า รุ่นใหม่ขายก่อนอเมริกาน้ำหนักเท่าไหร่ยังย้ำเสมอนะขายก่อนอเมริกา เพราะอเมริกาขายวันที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบสี่กรัมครับสองร้อยหกสิบสี่กรัมโอ้ ผมมีรุ่นสิบเจ็ดผมเคยรีวิวรุ่นสิบเจ็ดไปรุ่นสิบเจ็ดตอนนั้นมันสองร้อยแปดสิบแปด อันนี้เหลือสองร้อยหกสิบสี่ฮะแปลว่าน้ำหนักดีขึ้นนะจากสองแปดแปดเหลือสองหกสี่นะครับน้ำหนักดีขึ้นนะ เอาอีกข้างมัน เราจะลองสวมข้างนี้กันดูนะครับ Power Run Plus อยู่ใน Ride สิบเก้า Feeling จะเป็นยังไงบ้าง ลองดูกัน อ่า โอเค เออ เฮ้ย เออใช้ได้นะเนี่ย มันจะแน่นกว่าตัว Triumph ยี่สิบสามนะครับ แน่นกว่าตัว Triumph ยี่สิบสามนะ แพลตฟอร์มนี่กว้างมากเลย ยืนสบายมากนะครับ ยืนแบบเต็มๆเลย มีความรู้สึกถูกดันอุ้งเท้าขึ้นมานิดนึงครับ มี รู้สึกถูกดันขึ้นมานิดนึงนะฮะ แต่ยืนได้สบายเต็มๆไม่มีปัญหา แล้วก็ถ้าเกิดเรายืนอยู่บนรองเท้าคู่นี้ โอ้ ชิลเลยฮะ สบายเลยครับ มั่นคงดีนะครับ โฟมมัน คงตัวคงที่ดี มันแน่นดีนะ ความยืดหยุ่นของโฟมเยอะ จอกหน่อยสิ เป็นไงบ้าง โอเค แน่นนุ่มครับ มีความนุ่มแต่ก็แน่นนะฮะ สมมติจำได้ว่ารุ่น สิบเจ็ดนะมันไม่เป็นแบบนี้นะ เออ ผมข้ามมาสองรุ่นเลยก็ดีเหมือนกันนะ จะได้แบบเห็นความต่างบางที พอเทียบรุ่นต่อรุ่นมันอาจจะไม่ค่อยต่างมากนะ กดโฟมได้แบบสบายๆง่ายๆนะครับ เอาโซก็มาเต็มนะ แต่มาไม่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 ทั่วนะครับ เออ แปลกนะ ปกติแล้วถ้าเป็น Daily Trainer แบบ Standard นะครับ เอาโซจะต้องมาแน่นนะ เพราะว่ามันต้องใช้ งานแบบนานๆนะ แต่รุ่นนี้ไม่แฮะ รุ่นนี้มา หน้าเท้าเต็ม ส้นเท้าสองฝั่งเว้าตรงกลางไว้นะครับ เหมือนตัว Triumph เลย แล้วไอเนี้ยเนื้อโฟมมันจะเป็นอย่างเงี้ย เสียงมันจะเป็นอย่างเงี้ย เสียงโฟมมันจะเป็นอย่างเงี้ย โอเค อ่า เท้าผมยาว สองหกห้า นะครับ ใส่ที่ สองแปดศูนย์ นะครับ โอ้ เหลือสบายๆครับเพื่อนๆครับ อืม บวกหนึ่งเซนก็พอ ไม่ต้องบวก หนึ่งจุดห้า ก็ได้คู่นี้ บวกหนึ่งเซนก็พอนะครับ ไม่ได้เป็นเท้าหน้ากว้างด้วยนะ โอเค เป็นเท้าปกติ สีคือ Triple Black ดำล้วน ดำล้วน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขายแล้ว ที่ Left Runner เอ่อ Left Runner Central World นะครับ แล้วก็ แล้วก็กระซิบกระซิบเพื่อนๆนิดนึงว่า สองพันยี่สิบหก นะ Saucony Line Up มาเพียบมาเต็ม น่าจะเห็นภาพหลุดกันแล้วมั้งเนาะ ทั้ง Elite สาม ก็จะมา เราก็จะเห็นภาพหลุดกันแล้วใช่ไหมมี Elite สาม มามีอะไรกัน ที่งาน The Running Event นะครับ ที อาร์ อี นะครับ ก็จะมี อะไรนะ Azuri ป่ะ ไอ อะไรเนี่ย เออ มันจะมีคนนี้ ผมจำชื่อไม่ได้อะ แล้วก็มี Pro ห้า Endorphin Pro ห้า ก็มา Speed ห้า มาแล้วนะ ปีหน้า Pro ห้า มา แล้วก็มีอะไรอีกอะ แล้วก็ไอ้รุ่น Hurricane ยี่สิบห้า ก็ออกแล้วใช่ไหมอ่ะผมสั่งแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูกัน นะครับ เอ่อ ผมว่าน่าจะมีอีกหลายรุ่นอ่ะ อืม อ๋อแล้วก็พวกรองเท้า trail ของเขาอีกนะครับแล้วก็จะมี shop ใหม่ด้วยเออเขาบอกว่าจะมี shop ใหม่เหมือนกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคู่นี้ Ride สิบเก้า นะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเพื่อนๆส่วนไหนสนใจนะครับก็แวะไปดูได้ที่ร้าน Def Runner นะครับ เอ่อ Def Runner ที่ Central World เปิดใหม่ด้วยไปลองเยี่ยมชมกันได้นะครับลาทุกคนไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ครับแกะกล่องรอรีวิว Saucony Ride สิบเก้า รุ่นใหม่ขายก่อนอเมริกาครับ บ๊ายบาย